สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมพบกับพัตเตอร์เหมือนเดิมเลยที่โชว์รูม SiamEnzoAutocar ของเรานั่นเองนะครับรถสวยคัดสภาพคุณภาพเกรด A แน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับใครที่กำลังมองหารถกระบะปีใหม่ๆนะครับตัวท็อปขับ 4 เนี่ยไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าพัตเตอร์นำให้คุณผู้ชมทุกท่านแล้วนะครับอยู่ด้านหลังพัตเตอร์แล้วนั่นก็คือเจ้า ISUZU D-MAX V-CROSS 3.0 M DDI นะครับเป็นตัวท็อปสุดขับ 4 ปี 2020 ราคาปกติเนี่ยเราตั้งขายกันอยู่ที่ 839,000 บาทนะครับแต่วันนี้พัตเตอร์มานำเสนอเพียงแค่ 799,000 บาทนะครับที่สำคัญเลขไมล์อยู่ที่ 30,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59 เท่านั้นเองฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 13,000 บาทเท่านั้นนะครับที่สำคัญเรายังมีรับประกันหลังการขายให้ท่านอีก 2 ปี 20,000 โลนะครับรับประกันเครื่องเกียร์กล่องกันไปเลยใครที่ดูรถไม่เป็นนะครับเรามีเจ้าหน้าที่มาตรวจรถให้แล้วนะครับจากเว็บไซต์วันดูคานะครับออกเกรดรถคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ช่วงล่างนะเขาตรวจหมดเลยนะครับคันนี้ได้รถเกรด A คัดสภาพแน่นอนนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับตัวรถจะสวยงามยังไงนะครับออปชั่นจัดเต็มขนาดไหนเดี๋ยวพัตเตอร์พาไปดูรอบคันกันครับมาดูที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับตัวรถเนี่ยเป็นสีส้มสีตรงปกสีเดียวกับโบชัวเลยนะครับซึ่งเป็นสีขายของเขาเลยนะครับกระจังหน้านะครับเขาจะเป็นสีเทา hyper แบบนี้นะครับซึ่งตัดกับสีดำโลโก้อีซูซุด้านหน้านั่นเองนะครับในส่วนของแผงด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสี black piano แบบนี้นะครับจะเป็นสีเงาๆแบบนี้ในส่วนของไฟหน้านะครับมีไฟ daytime running light ก็จะเป็นขีดด้านนอกแบบนี้นั่นเองนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED นะครับผมไฟเลี้ยวเนี่ยจะย้ายมาอยู่ทางด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับผมส่วนไฟตัดหมอกก็จะอยู่ด้านล่างเหมือนกันนะครับก็ทำให้ไฟหน้าเนี่ยส่องสว่างได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของชุดแต่งด้านหน้าเนี่ยมีมาให้นะครับเขาจะใช้สีเทา hyper เนี่ยตัดทั้งคันเลยนะครับตั้งแต่ด้านหน้ายาวจนไปถึงซุ้มล้อด้านหลังก็จะใช้สีนี้หมดนะครับทำให้ตัวรถมันมีความสปอร์ตนะในส่วนของด้านหน้าด้านหลังเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์รอบคันให้ด้วยนะครับด้านหน้า 4 จุดด้านหลังอีก 4 จุดนะครับมาดูในส่วนของล้อแม็กกันบ้างนะครับล้อแม็กอีซูซุตัวท็อป V-Cross แบบนี้นะครับจะได้ลายนี้เลยลายนี้เท่านั้นนะจะเป็นขอบ 18 นะครับมาพร้อมกับยาง Bridgestone ซึ่งดอกเหลือๆนะครับลูกค้าเอาไปใช้ได้ยาวๆเลยด้านข้างมีบันไดข้างมาให้ด้วยซึ่งชุดแต่งของเขาเนี่ยจะใช้สีเทาอย่างที่พัตเตอร์บอกนะครับเป็นเทา hyper ทั้งคันเลยนะครับกระจกมองข้างเป็นสีเทา hyper เหมือนกันรวมถึงมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างครับเป็นดวงเล็กๆแบบนี้แล้วนะครับโลโก้ของ V-Cross นะครับด้านหน้ามีมาให้ด้วยนะแสดงถึงความเป็นตัวท็อปสุดนั่นเองในส่วนของ rack หลังคานะครับติดมาจากศูนย์นะครับค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยนะครับไม่ได้ติดเพิ่มนะในส่วนของกระบะท้ายกันบ้างนะครับมีโลโก้ 4x4 ให้ด้วยนะครับ diff lock แบบนี้นะครับแสดงถึงตัวนี้เป็นตัวขับ 4 นั่นเองนะครับในส่วนของไฟท้ายกันบ้างนะครับไฟท้ายเนี่ยจะเป็นกรอบใสแบบนี้ซึ่งข้างในเนี่ยเขาจะรมดำมาด้วยนะครับส่วนของไฟเบรกเนี่ยเขาจะเป็นดวงนอกแบบนี้นะครับเวลาตอนคืนเนี่ยตรงนี้เขาก็จะเป็นแสงสีแดงข้างบนและด้านล่างนะครับส่วนตรงกลางไม่ใช่ไฟนะครับเขาจะเป็นป้ายทับทิมนั่นเองนะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านบนนะครับส่วนไฟเบรกหรือว่าไฟถอยจะอยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับในส่วนของบาร์ท้ายนะครับที่มีทางด้านซ้ายและด้านขวาเป็นของแท้จากศูนย์นะครับมีโลโก้ Isuzu เรียบร้อยนะครับจะได้มาแบบนี้เลยและใน ISUZU D-MAX ปีใหม่ๆเนี่ยเขาจะใช้เป็นกันชนท้ายแบบนี้นะครับซึ่งเป็นทั้งชุดแต่งของเขาด้วยนะครับแล้วก็เป็นบันไดขึ้น แบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็ซ่อนตัวเซ็นเซอร์หลังไว้ด้วยกัน 4 จุดเหมือนกันเหมือนกับด้านหน้ากล้องมองหลังมีมาให้พร้อมนะครับซ่อนอยู่ที่มือเปิดนั่นเองนะครับแม็กไลเนอร์เดิมแบบนี้เลยนะครับรถไม่เคยบรรทุกเลยสวยๆเนียนๆแบบนี้นะครับตาอีซูซุอยู่ครบเลยนะครับเป็นแม็กไลเนอร์ที่มาจากศูนย์เหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูด้านในกันนะครับคันนี้เป็นกุญแจ keyless 2ดอกนะครับเป็นดอกหลักแบบนี้ทั้ง 2 ดอกเลยเดี๋ยวพาไปดูด้านในครับมาดูในส่วนของเบาะกันก่อนนะครับเบาะเขาจะเป็นสีน้ำตาลทั้งคันเลยนะครับเดินด้วยด้ายสีขาวแบบนี้นะครับเบาะของ D-Max เนี่ยเขาจะให้อารมณ์ค่อนข้างที่จะสปอร์ตเลยนะครับแล้วก็เป็นนวมที่ค่อนข้างใหญ่ด้วยจะมีปีกตรงไหล่แบบนี้นะครับให้อารมณ์ว่าเหมือนขับรถสปอร์ตเลยนะครับผมในส่วนของฝั่งคนขับเนี่ยจะได้เป็นเบาะไฟฟ้านั่นเองนะครับในส่วนของพวงมาลัยนะครับพวงมาลัย multifunction มี option มาให้ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น cruise control ต่างๆเพิ่มเสียงลดเสียงเราสามารถ control จากพวงมาลัยได้หมดเลยนะครับมาดูในส่วนของหน้าจอกันบ้างนะครับตามสไตล์อีซูซุเนาะด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นบอกรอบเครื่องนะครับด้านขวาก็จะเป็นความเร็วและเขาจะมีจอ TFT เล็ก ๆ แบบนี้มาให้ตรงกลางด้วยนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 37,000 เท่านั้นนะครับไมล์น้อยมากๆกับรถออกห้างป้ายแดงเข้าศูนย์ครบแบบนี้ถือว่าไมล์น้อยมากๆแล้ว book service คันนี้เรามีให้ครบเลยนะครับคุณผู้ชมมาดูที่แผงแดชบอร์ดด้านหน้านะครับแผงแดชบอร์ดด้านหน้าจะเป็นหนังสีน้ำตาลแบบนี้นะครับเป็นหนังสังเคราะห์เลยนะครับส่วนขอบแอร์ต่างๆนะครับจนยาวมาถึงฝั่งผู้ขับขี่เนี่ยจะใช้เป็นสี black piano แบบนี้นะครับตรงกลางจะมีหน้าจอมาให้นะครับหน้าจอเป็นภาษาไทยเป็น touch screen ด้วยนะครับหรือว่าหลายๆคนเนี่ยที่ไม่อยาก touch screen นะครับเขาก็จะมีปุ่มด้านล่างให้เราเลือกใช้เหมือนกันนะครับฟังก์ชันต่างๆมีมาให้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็น Navigator Bluetooth ต่างๆนะครับ Apple CarPlay สามารถต่อได้เลยนะครับรวมถึงหน้าจอตรงนี้จะแสดงผลเวลาเราเข้าเกียร์ถอยด้วยนะครับเวลาเราเข้าเกียร์ R ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีกล้องมองหลังให้เราได้ใช้นะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชินกับการขับรถใหญ่ๆคันนี้มีฟังก์ชันนี้มาให้ด้วยนะครับแอร์นะครับแอร์เป็น Duo แยกซ้ายขวานะครับสามารถเลือกปรับอุณหภูมิเองได้นะครับปุ่มด้านล่างนี่ก็ใช้วัสดุที่ค่อนข้างดีเลยนะครับใช้งานง่ายรวมถึงอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับนั่นคือฟังก์ชันขับ4ของเขานั่นเองนะครับปรับยังไงปุ่มจะอยู่ด้านนี้นะครับปรับง่ายมากๆเลยนะครับก็จะมีขับ2 2 High นะครับก็คือปกตินะครับเราขับในเมืองขับต่างจังหวัดขับปกติ แต่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นขับ4เนี่ยเราสามารถหมุนได้เลยนะครับในขณะที่รถขับทางตรงหรือว่าจอดอยู่นะครับเราสามารถหมุนได้นะครับแต่ถ้าเราจะไปขับ4 low เนี่ยรถอาจจะต้องจอดนะครับเพราะว่ามันหมุนไม่ได้ต้องใช้มือดันเข้าไปนิดนึงแล้วก็หมุนมาเป็น4 low นั่นเองนะครับส่วนของช่อง USB AUX นะครับเราสามารถเสียบตรงนี้ได้นะครับรวมถึงไฟ 12 โวลต์ที่เราใช้ชาร์จแบตหรือว่าใช้จุดบุหรี่จะอยู่ด้านนี้นะครับสามารถต่อได้เลย ในส่วนของหัวเกียร์นะครับเกียร์ของ ISUZU เนี่ยพอเป็นตัวเกียร์ออโต้ใช้งานง่ายมากครับเพราะว่าไม่มีเกียร์อื่นเลยจะมีแค่เกียร์ D นะครับยกเว้นถ้าเราอยาก shift เกียร์เองนะครับเราผลักมาทางด้านขวาแล้วเราสามารถถอยเกียร์เพิ่มเกียร์จากตรงนี้ได้เลยนะครับผมส่วนของเปิดปิดเซ็นเซอร์หน้าหลังนะครับบางคนอาจจะรำคาญเนาะเพราะว่าคันนี้มันมีเซ็นเซอร์ทางด้านหน้าด้วยด้านหลังด้วยเราสามารถมาเปิดปิดจากตรงนี้ได้นะครับในส่วนของเพดานนะครับในรถรุ่น V-Cross เนี่ยต้องบอกเลยว่าข้างในภายในจะเป็นสีดำแล้วนะครับเป็นสีดำเข้มๆแบบนี้นะครับด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับผมสะอาดเรียบร้อยดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวพัตเตอร์จะพาไปดูด้านหลังกันครับว่าคันนี้สวยงามขนาดไหนครับพามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับสำหรับกระบะ4ประตูแบบนี้นะครับด้านในจะได้เบาะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเดินด้วยด้ายสีขาวแบบนี้นะครับกว้างขวางสะดวกสบายมากเลยนะครับภายใน ไม่มีรอยฉีกขาดเบาะไม่ย่นเลยนะครับได้ทุกอย่างเนี่ยยังอยู่ในสภาพเดิมเบาะตึงๆแบบนี้นะครับสภาพสวยจริงๆ ที่สำคัญนะครับรถไม่ต้องกลัวร้อนนะครับเพราะว่ามีแอร์หลังมาให้ถึง 2 ตัวด้วยกันนะครับสามารถปรับได้ไม่ต้องแย่งกัน และมีรู USB สำหรับชาร์จแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสวยจริงๆนะครับคันนี้นะครับออปชั่นเต็มๆท็อปๆแบบนี้นะครับใครสนใจนะครับติดต่อพัตเตอร์ตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย 094-645-9244 นะครับยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะครับส่วนลูกค้าที่สนใจจะจัดไฟแนนซ์นะครับอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาที่ร้านนะครับเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นฟรีทั่วประเทศเลยรวมถึงรถสไลด์ขนส่งรถเนี่ยถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศนะครับซื้อสดเรามีเล่มพร้อมโอนนะครับหรือใครที่อยากจะเข้ามาดูคันจริง เข้ามาทดลองขับคันจริงนะครับมาสัมผัสคันจริงแบบนี้นะครับโชว์รูมของเราอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางแคกรุงเทพมหานครนี่เองนะครับเข้ามาทดลองขับกันได้พัตเตอร์ยินดีให้บริการอยู่นะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับฝากไว้ด้วยกับช่องทางการติดต่อของเรานะครับที่เราลงคลิปไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook นะครับผม IG TikTok นะครับเราจะมีคลิปใหม่ๆนะครับการรีวิวรถหรือว่าเวลาเรามีรถใหม่ๆเนี่ยเราจะลงมาทางช่องทางนี้นะครับยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆจากทาง SiamEnzoAutoCar ของเรานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้พัตเตอร์ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ